ยินดีต้อนรับสู่ MotorMotive ช่องของคนรักยนตรกรรมทุกคันวันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับ เอส ยู วี รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Subaru นี่คือ Subaru Forester ปี สองพันยี่สิบหก รถที่ผสานความแข็งแกร่งความปลอดภัย และเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้าไว้ด้วยกันในรูปแบบที่สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นกว่าเดิม ก่อนจะเริ่มชมรายละเอียดกันเราอยากให้คุณกดติดตาม MotorMotive ไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดรีวิวรถใหม่สุดทุกเดือน และข่าวสารล่าสุดในวงการรถยนต์ Subaru Forester สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบใหม่หมดทั้งภายนอกและภายใน ภายนอกยังคงเอกลักษณ์ของ Forester เอาไว้ชัดเจนแต่มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นด้วยเส้นสายที่เฉียบคมกว่าเดิม กระจังหน้าใหม่ทรงหกเหลี่ยมดูดุดัน รับกับไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่แบบ C-shape ที่โดดเด่นไม่แพ้ใครกันชนหน้ามีมิติและโครงสร้างแข็งแรง แสดงถึงความพร้อมลุยทุกเส้นทาง ขนาดตัวรถยังคงเหมาะสมกับการใช้งานทั้งในเมืองและทางไกล ฐานล้อที่ยาวขึ้นช่วยเพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่ โดยเฉพาะเมื่อวิ่งบนถนนขรุขระหรือทางวิบาก ตัวถังมีความสูงจากพื้นพอเหมาะสำหรับการลุยแบบออฟโรด แต่ยังคงไว้ซึ่งความหรูหราทันสมัยเมื่อใช้งานในเมือง มาดูด้านท้ายของรถกันบ้างไฟท้าย แอล อี ดี ใหม่ทรงซีลากยาวเข้ากับฝากระโปรงท้ายได้อย่างลงตัว กันชนหลังออกแบบให้ดูสปอร์ตพร้อมปลายท่อคู่เสริมความดุดัน โลโก้ Forester วางเด่นอยู่ตรงกลางชัดเจนเพิ่มความมั่นใจในทุกมุมมอง เปิดประตูเข้ามาด้านในคุณจะสัมผัสได้ถึงความหรูหราและความกว้างขวาง คอนโซลกลางออกแบบใหม่ให้ดูเรียบง่ายแต่ล้ำสมัย ใช้วัสดุที่มีคุณภาพสูงเบาะหนังพรีเมียม นั่งสบายรองรับสรีระได้ดีในทุกการเดินทาง หน้าจอ Infotainment ขนาด สิบเอ็ดจุดหก นิ้วแบบตั้งมีระบบเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงที่แม่นยำยิ่งขึ้น พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันจับถนัดมือ มีระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน พร้อมระบบช่วยรักษาช่องทาง Lane Keep Assist ระบบเบรกอัตโนมัติและกล้องรอบคันที่ช่วยให้การจอดรถง่ายขึ้นในทุกสถานการณ์ ใต้ฝากระโปรงเครื่องหัวใจสำคัญของ Subaru Forester สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์เบนซินบ็อกเซอร์ขนาด สองจุดห้า ลิตรที่กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แรงม้าพร้อมแรงบิดที่ตอบสนองดีในทุกช่วงความเร็ว ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ Lineartronic ซี วี ที ที่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมันระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Symmetrical โฟร์ ดับเบิลยู ดี ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Subaru ทำให้ Forester สามารถลุยได้ทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นฝนตกถนนลื่น หรือแม้แต่ทางดินโคลน อีกหนึ่งไฮไลท์ของรุ่นปี สองพันยี่สิบหก คือการอัปเกรดระบบความปลอดภัย EyeSight Generation ชันล่าสุดที่เพิ่มกล้องคู่ความละเอียดสูงและเซ็นเซอร์รอบคัน ทำให้ระบบช่วยเบรกก่อนการชนระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ มีความแม่นยำและตอบสนองได้เร็วขึ้น ไม่เพียงเท่านั้น Subaru Forester สองพันยี่สิบหก ยังเพิ่มโหมดการขับขี่ X Mode เวอร์ชันใหม่ที่ช่วยให้รถปรับพลังงานขับเคลื่อนได้ตามสภาพถนนอัตโนมัติ ช่วยให้ผู้ขับรู้สึกมั่นใจเมื่อต้องเจอสภาพถนนที่ลื่น หรือขรุขระ พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังกว้างขวาง และสามารถพับเบาะหลังแบบ หกสิบ ต่อ สี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่ได้อย่างยืดหยุ่น เหมาะกับการเดินทางไกลหรือการใช้งานในชีวิตประจำวัน หากคุณเป็นคนที่ชอบขับรถเดินทางไปเที่ยวธรรมชาติ หรือมีไลฟ์สไตล์แบบครอบครัว Subaru Forester สองพันยี่สิบหก คือหนึ่งในตัวเลือกที่ตอบโจทย์ได้ครอบคลุมที่สุด ด้วยการผสมผสานความแข็งแกร่งสมรรถนะความปลอดภัยและความสบายเอาไว้อย่างลงตัว สำหรับราคาจำหน่ายในประเทศไทยยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ แต่คาดการณ์ว่าอาจเริ่มต้นประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์ที่ติดตั้งเพิ่มเติม ท้ายที่สุดนี้หากคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง MotorMotive ของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรถรุ่นใหม่ๆที่เราจะนำมารีวิวให้ชมกันอย่างต่อเนื่อง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ